เพื่อน3คน โคล เฮลี่ และเบน ไปเที่ยวด้วยกันในบราซิล พวกเขาตัดสินใจกระโดดร่ม นี่คือพวกเขาก่อนที่จะกระโดดออกจากเครื่องบิน คนไหนตกอยู่ในอันตราย โคล เขาสะพายเป้ธรรมดาแทนที่จะเป็นเป้ที่ใช้กระโดดร่ม เฮ้ย คุณแม่ลูกสี่กลับบ้านจากที่ทำงานและพบว่าลูกสาวทุกคนกำลังยุ่งอยู่ เซรีน่ากำลังเล่นหมากรุก แคทเธอรีนกำลังอ่านหนังสือ ฮันน่ากำลังดูการ์ตูน เดลานี่ล่ะกำลังทำอะไรอยู่ เดลานี่กำลังเล่นหมากรุกกับเซรีน่า ในวันแรกของการเปิดเรียนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมีอาหายตัวไปตำรวจมาที่โรงเรียนเพื่อสอบปากคำ มีผู้ต้องสงสัย4คน นางอดัม ผู้อำนวยการ นางสมิธ ครูสอนคณิตศาสตร์ของเด็กหญิง นายโจนส์ คนทำความสะอาด และนายบราวน์ พ่อครัวของโรงเรียน นางอดัมส์กล่าวว่าเธอมีงานมากมายและใช้เวลาทั้งวันในสำนักงานของเธอ ไม่ได้ออกจากที่ทำงานเลย นางสมิธกล่าวทันทีว่าหลังเลิกเรียน เธอก็เริ่มให้เกรดการสอบกลางภาค และไม่ได้ออกจากห้องเรียนเหมือนกัน นายโจนส์บอกว่าเขากลับบ้านเพื่อทานอาหารกลางวัน แต่เขาไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร นายบราวน์บอกว่าเขาเจอมีอาในโรงอาหาร แต่เขาไม่เกี่ยวอะไรกับการที่เธอหายไป ตำรวจจับผู้ร้ายได้ในทันที ใครลักพาตัวมีอาไป และพวกเขาคิดออกได้ยังไง นางสมิธครูสอนคณิตศาสตร์ เธอบอกว่ากำลังให้คะแนนการสอบกลางภาคเรียน แต่วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเรียน เอสเม่หลงป่า เธอเดินเตร็ดเตร่ไปมาทั้งวัน ในที่สุดเมื่อพระอาทิตย์ตก เธอก็มาถึงบ้านที่น่ากลัว ซึ่งมีแม่มดอาศัยอยู่ เธอไม่มีที่จะไปแล้ว ก็เลยเข้าไปในบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ แม่มดเสนอให้เล่นเกม เธอจะถามหนึ่งคำถาม ถ้าเอสเม่ตอบถูก แม่มดก็จะพาเธอออกจากป่า แต่ถ้าหญิงสาวตอบผิด เธอต้องเป็นสาวใช้ของแม่มดตลอดไป เอสเม่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบตกลง นี่คือสิ่งที่แม่มดพูด ประโยคไหนที่ทำให้คุณมีความสุขเมื่อคุณเศร้า และทำให้คุณเศร้าเมื่อคุณมีความสุข คุณช่วยเอสเม่ได้ไหม ประโยคที่ว่าคือมันจะจบลงในไม่ช้า สถานที่นี้ใช้3ใน9ของกรีนแลนด์ 2ใน7ของเอกวาดอร์ และ1ใน5ของอียิปต์ สถานที่นี้คืออะไร มันคือกรีซ กษัตริย์ชราไม่มีภรรยา ไม่มีบุตร และไม่มีญาติ ดังนั้นเขาจึงไม่มีรัชทายาทและตัดสินใจที่จะหาคนมาเป็นรัชทายาท เขาให้เมล็ดพันธุ์แก่เด็กๆทุกคนในประเทศ และบอกว่าใครก็ตามที่ปลูกต้นไม้ที่สวยงามที่สุดจะได้อยู่ในปราสาทและได้เป็นราชาหรือราชินีคนต่อไป1 ปีต่อมาเด็กๆกลับมาพร้อมกับต้นไม้ที่สวยงามหลากหลายชนิด เจนเด็กหญิงเพียงคนเดียวที่กลับมาโดยไม่มีต้นไม้ และบอกว่าเธอปลูกเมล็ดพันธุ์ไม่ขึ้น กษัตริย์จึงประกาศให้เธอเป็นราชทายาท คุณอธิบายได้ไหมว่าทำไม กษัตริย์มอบเมล็ดพันธุ์ปลอมที่เติบโตไม่ได้ให้กับทุกคน หมายความว่าทุกคนยกเว้นเด็กผู้หญิงคนนั้นโกง เธอเป็นคนเดียวที่ซื่อสัตย์ซึ่งจะเป็นราชินีที่ดีและยุติธรรมได้ แอลิสันหั่นขนมปัง1ก้อนเป็น4ชิ้นใน12วินาที เธอจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการหั่นขนมปังก้อนเดียวกันเป็น5ชิ้น16 วินาที ในการทำให้เป็น4ชิ้นคุณต้องหั่น3ครั้ง ถ้าเธอใช้เวลา12วินาทีในการหั่น3ครั้ง นั่นหมายความว่าเธอหั่น1ครั้งใน4วินาที ถ้าตอนนี้เธอต้องการหั่นเป็น5ชิ้น เธอต้องหั่น4ครั้ง หั่น4ครั้ง 4วินาทีในแต่ละครั้งก็เท่ากับ16วินาที สตีเวนเพิ่งได้รถคันใหม่ที่เขาใฝ่ฝันมาทั้งชีวิต เขาวางแผนจะไปขับรถในตอนเย็น แต่ก่อนอื่นเขาต้องไปทำงาน เขาเลือกรถไว้ในโรงรถและออกไป พอกลับมาถึงบ้านเปิดโรงรถดูจึงพบว่ารถหายไป เขาโทรแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำเพื่อนบ้านของเขา3คน สแมนธาบอกว่าตอนที่เธอพาหมาไปเดินเล่นรถก็ยังอยู่ที่นั่น ไรอันบอกว่าเขาไม่อยู่ทั้งวันและไม่เห็นอะไรเลย ทีโอดอร์บอกว่าเขามาที่บ้านของสตีเวนเพื่อขอยืมเครื่องมือทำสวน แต่เขาไม่อยู่ก็เลยกลับไป ข้อมูลนี้เพียงพอสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจับกุมคนร้ายได้ โจรคือใครและเขาคิดออกได้ยังไง สแมนธานั่นเอง เธอบอกว่าเธอยังเห็นรถอยู่ที่นั่น แต่โรงรถถูกปิดอยู่ และเธอไม่มีทางมองเห็นรถได้ อเดลพบโอลิเวอร์แฟนของเธอถูกวางยาพิษอยู่ในห้องของเขา และโทรแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่ขอให้เธอเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น อเดลบอกว่าเธอกำลังเดินผ่านบ้านของโอลิเวอร์และสังเกตเห็นว่าไฟเปิดอยู่ เธอมาที่หน้าต่างเพื่อดูว่าคนในห้องเป็นเขาจริงๆหรือเปล่า มันหนาวและมีน้ำค้างแข็งที่หน้าต่าง เธอจึงเช็ดมันออกเพื่อดูว่าใครอยู่ข้างใน เธอเห็นโอลิเวอร์นอนอยู่ที่พื้นจึงโทรแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่รู้ทันทีว่าเธอโกหกและจับกุมเธอ เขารู้ได้ยังไง อเดลบอกว่าเธอเช็ดน้ำค้างแข็งออกจากหน้าต่างเพื่อดู แต่เธอไม่มีทางทำแบบนั้นได้ เพราะน้ำค้างแข็งก่อตัวขึ้นด้านในของหน้าต่างซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในห้อง อดัมอยากส่งต่างหูเพชรราคาแพงไปให้บรูคภรรยาของเขา แต่ปัญหาก็คืออะไรก็ตามที่ส่งทางไปรษณีย์ที่ไม่ได้ล็อกไว้มักจะถูกขโมย ทั้งอดัมและบรูคมีกุญแจล็อกอยู่ แต่อีกอันไม่มีกุญแจที่จะเปิดล็อกของอีกอัน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ส่งของทางไปรษณีย์ได้สำเร็จ และบรูคก็ได้ต่างหูของเธอ พวกเขาทำได้ยังไง อดัมล็อกกล่องที่มีต่างหูแล้วส่งให้บรูค บรูครับกล่องใส่แม่กุญแจกับกล่องแล้วส่งกลับไป อดัมรับกล่องมาถอดแม่กุญแจของเขาและส่งกลับไปให้ภรรยา จากนั้นบรูคก็เปิดล็อกด้วยกุญแจของเธอและได้ต่างหูของเธอมา ใช่ ฉันรู้ว่าพวกเขาแต่งงานและอยู่ด้วยกัน และเขาแค่ยื่นต่างหูให้เธอก็ได้ แต่มันก็ไม่สนุกนะสิ เจมส์คุณพ่อลูกสี่ไปทำงานโดยทิ้งเงิน $50 ไว้บนโต๊ะในครัว ให้ควีนลูกสาวคนโตของเขาไปซื้อของ พอเขามาถึงบ้านมันกลับไม่มีอาหารเลย ควีนบอกว่าเธอไปซื้อของไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทิ้งเงินไว้เลย เจมส์ก็เลยเรียกลูกๆอีก3คนลงมาและถามพวกเขา เบเวอรี่บอกว่าเธอเห็นเงินบนโต๊ะแต่ไม่ได้แตะต้องมันเลย เคนน่าบอกว่าเธอเปิดหน้าต่างและสอดเงินไว้ใต้หนังสือเพื่อไม่ให้ปลิวไป โอเว่นบอกว่าเขาสอดเงินไว้ในหนังสือระหว่างหน้า 57-58 คุณบอกได้ไหมว่าใครโกหก โอเว่นโกหก เขาสอดเงินระหว่างหน้า 57 และ 58 ไม่ได้ เพราะมันเป็นสองด้านของกระดาษแผ่นเดียวกัน เอสเม่หลงทางในป่าอีกครั้ง คราวนี้เธอเดินไปมาเป็นเวลา2วัน จนกระทั่งอย่างน้อยเธอก็หาบ้านของแม่มดเจอ เมื่อพวกเขาพบกันอีกครั้ง แม่มดก็มีอีกเกมสำหรับเอสเม่ เธอบอกว่าเธอมีไพ่ที่เหมือนกัน2ใบ แต่หนึ่งในนั้นมีคำว่าอิสระเขียนไว้ และอีกใบมีคำว่าอยู่ เอสเม่เลือกได้เพียงใบเดียว ถ้าเธอได้คำว่าอิสระ เธอก็จะได้กลับบ้าน แต่ถ้าเธอเลือกใบที่มีคำว่าอยู่ เธอจะต้องอยู่ตลอดไปแต่คราวนี้แม่มดไม่อยากให้เอสเม่มีโอกาสหนีไปได้ เธอจึงเขียนคำว่าอยู่ลงบนไพ่ทั้งสองใบ เอสเม่คิดไว้แล้วว่าแม่มดจะทำแบบนี้ แต่เธอก็ชนะและกลับบ้านมาได้ เธอทำได้ยังไง เธอหยิบไพ่และเผามัน แล้วบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แม่มดจึงต้องเปิดไพ่ใบที่เหลือที่มีข้อความว่าอยู่ เนื่องจากตามกฎแล้วจะมีไพ่สองใบที่แตกต่างกัน แม่มดจึงต้องยอมรับว่าอีกใบที่เอสเม่เลือกและเผาต้องเป็นใบที่ทำให้เธอเป็นอิสระ หลังจากแจ็คสันรอดจากเรือล่ม เขาก็พบว่าตัวเองอยู่บนเกาะร้าง โชคดีที่เขายังมียาอยู่กับตัว เขามียาเม็ดสีน้ำเงิน2เม็ดและสีแดง2เม็ด เขาต้องกินยาเม็ดสีแดง1เม็ดและสีน้ำเงิน1เม็ด แต่แจ็คสันตาบอดและไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน ไม่มีใครคอยช่วยเหลือเขาเลย เขาจะทำได้ยังไงดี แจ็คสันควรแบ่งยาทั้ง4เม็ดออกเป็นครึ่งหนึ่งและกิน4ส่วนของแต่ละเม็ด โดยวิธีนี้เขาจะได้กินสีแดง1เม็ดและสีน้ำเงิน1เม็ด